จ้า มื้อนี้ป้านิดพามาบุญกฐินจ้า มื้อนี้มีสามวัดจ้ะ วัดแรกก็คือวัดสำโรงที่ป้านิดไปปิดพุ่มเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบุญนำเพิ่น และวัดที่สองนี่ก็วัดถ้ำประทุน ต่อไปสิพาเพื่อนๆ ไปวัดที่สามก็คือวัดเขาแดงค่ะ เอาบรรยากาศข้างทางมาฝากเพื่อนๆ เนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติจ้ะ ทางไปวัดเขาแดงออกจากวัดถ้ำประทุน เพราะว่าวัดสำโรงวัดแรก เพราะว่าทางเข้าพอดี แล้วก็มาวัดที่สองกับวัดถ้ำประทุน ตรงไปก็จะเป็นวัดเขาแดงค่ะ มื้อนี้มีหลายวัด โป่งกระสังก็มี แต่ว่ามันคนละทางกันเลย เอาแค่สามวัดจ้ะ เอาใกล้ๆ เนาะ สามวัดก็พอ เอาบรรยากาศข้างทางมาฝากค่ะ ธรรมชาติต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะ ป้านิดเป็นคนมักธรรมชาติ มักเสียงเพลงค่ะ อยู่บ้านก็บ่เฮ็ดหยัง ร้องเพลงแล้วก็ฟังเพลงเจ้าของ <laughs> มีความสุขหลาย ความสุขหยังเฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ความสุขหาได้นำเจ้าของค่ะ หาได้ง่ายๆ วิถีชีวิตแต่ละมื้อ เฮ็ดเอาแนวใดมีความสุขนะคะเนาะ ไปขวาก็สิไปเพชรเกษม ถนนเพชรเกษม ไปซ้ายนี่ก็สิไปเขาแดงค่ะ ตรงนี้ก็คือแยกบ้านหนองหมูค่ะ เอ้ย บ่แม่น เว้าผิด แยกบ้านดอนยายหนู เว้าเอาตั้งแต่บ้านเจ้าของ อันนี้โรงเรียนดอนยายหนูค่ะ ทิวทัศน์ที่สวยงามเนาะค่ะเนาะ ทางไปวัดเขาแดง